โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี คุณธรรมนำวิชาการผสานเทคโนโลยี สู่วิถีพอเพียง
โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี สังกัดเทศบาลนครนครราชสีมา กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ภายใต้การบริหารงานโดย คณะผู้บริหารเทศบาลนครนครราชสีมา นำโดย นายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายไกรศรีหล่อธาราประเสริฐ รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายชาตรีวงศ์วิบูลย์ศิลป์ รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายชัชวาลวงจร รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา และนายวุฒิศักดิ์ภาวะสิน รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา
ชูศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นายทวีศักดิ์ พันวิเศษศักดิ์ ปลัดเทศบาลนครนครราชสีมา นายสันติเกิดโมลี รองปลัดเทศบาลนครนครราชสีมา นายกัมปนาทบุตโต รองปลัดเทศบาลนครนครราชสีมา นายศิระจันทวร
มุ่งสร้างสรรค์
รองปลัดเทศบาลนครนครราชสีมา
งานวิชาการล้ำหน้า
และ
พัฒนาก้าวไกลไม่เว้นวาย
นางปุญญวีพิษนอก ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา
เพิ่มความรู้คุณธรรม ให้เลิศล้ำดังไม้ น้ำเมื่อเหลืองพราวพรายสุขสมปอง
คณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี นำโดย นายอำนาจบุตโต ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี นางณภัสเกี้ยวกลาง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสนิตาโกกลางดอน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ นางชนัญญาประคองญาติ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล และนางสาวพรฤดีพฤกษีรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี จัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ผู้เรียนเป็นเลิศอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการกับหลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา คนดี มีวินัย อุปนิสัยพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ศูนย์การเรียนรู้พอเพียงเคียงคู่วิถีพุทธ
จำฝังใจแนบเนาไม่ลืม
โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2559 โดยภาพรวม โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี จัดกระบวนการเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย ครูจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน เช่น การเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมโครงงาน การใช้ปัญหาเป็นฐานในการระดมความคิดแก้ปัญหา โดยมีจุดเน้นประจำโรงเรียนคือ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับหลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลายตรงตามศักยภาพของผู้เรียน และใช้สื่อเทคโนโลยีช่วยสอน
มุ่งสร้างสรรค์ งานวิชาการล้ำหน้า พัฒนาก้าวไกลไม่เว้นวาย เพิ่มความรู้คู่คุณธรรมให้เลิศล้ำดังไม้น้ำเงือเหลืองพราวพรายสุขสมปอง
ครับกับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมนายอำนาจบุตรโตผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคีในการนำหลักของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคีพัฒนาให้ผู้เรียนนั้นได้เกิดการเรียนรู้ทั้ง 3 หลักการก็คือต้องเป็นผู้มีเหตุผลมีความพอประมาณสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวให้ได้การน้อมนำเอาหลักคิดไปสู่การปฏิบัติของพระองค์ท่าน โดยการบูรณาการทั้งหลักการทรงงาน 23 หลักการทรงงานและ พระราชดำรัส ของพระองค์ท่าน ที่พระองค์ท่านได้ให้ไว้ มาเป็นการวางกรอบแนวทางและหลักสูตรในการพัฒนาให้ผู้เรียนนั้นได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนและตลอดไป
โรงเรียน
โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี จัดกระบวนการเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จัดทำแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน 11 ฐานการเรียนรู้และ 3 กิจกรรมเด่น 1. เกษตรพอเพียง
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากฐานเกษตรพอเพียงค่ะ ฐานเกษตรพอเพียงเป็นหนึ่งในฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในฐานการเรียนรู้มีกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องดังนี้ค่ะ การปลูกข้าวในแหนแดง การปลูกมันเทศญี่ปุ่นในบ่อปูน และการทำน้ำปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ค่ะ ฐานเราก็ยังมีการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน การปลูกพืชผักสมุนไพร การปลูกพืชกลับหัว การเพาะถั่วงอกในขวดน้ำพลาสติก และยังมีการทำไข่เค็มพอเพียงค่ะ
เหตุผลในการจัดกิจกรรมฐานเกษตรพอเพียง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ เป็นการบูรณาการสาระการเรียนรู้ลงสู่ฐานกิจกรรมนอกห้องเรียน เช่น การทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อใช้รดพืชผักโดยไม่ใช้สารเคมี เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองอีกด้วยค่ะ
ฐานเกษตรพอเพียง
ก้าวตามพ่อ สานต่อความรู้ สู่การปฏิบัติ ประหยัดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้จากผลผลิต บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณค่ะ
2. สิ่งประดิษฐ์เหลือใช้ให้คุณค่า ฐานสิ่งประดิษฐ์เหลือใช้ให้คุณค่า เป็นการฝึกให้นักเรียนได้รู้ถึงประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้ อาจจะเป็นสิ่งของเก่าหรือชำรุดถูกปล่อยทิ้งเป็นขยะ ซึ่งบางครั้งยังสามารถนำกลับมาใช้งานได้ เพียงแค่เราต้องรู้จักตกแต่งหรือดัดแปลงเพิ่มเติม ก็จะกลายเป็นของใหม่ใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งนะคะ ฐานสิ่งประดิษฐ์เหลือใช้ให้คุณค่า ยังให้นักเรียนเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักประดิษฐ์ต่อไปในภายภาคหน้า และยังช่วยลดปริมาณขยะได้อีกด้วยนะคะ 3. ตลาดนัดพอเพียง 4. นักคิดสู่ชีวิตพอเพียง
เอ๊ะ ทำไมระดับเสียงมันถึงแตกต่างกันคะ น้องๆ พอจะทราบไหมคะ
อ๋อ ผมรู้แล้ว ขนาดเชือกไม่เท่ากันครับ
อ๋อ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องเสียงค่ะ
สำหรับฐานนักคิดสู่ชีวิตพอเพียงนะคะ เราได้ใช้ปัญหาเป็นฐาน ปัญหาเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำกิจกรรมที่จะทำให้เกิดผลงานหรือผลผลิตที่เด็กๆจะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยด้านสิ่งแวดล้อม การเรียนรู้ผ่านโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้ฝึกทักษะกระบวนการคิด ให้กับเด็กๆ ในฐานการเรียนรู้นักคิดสู่ชีวิตพอเพียงค่ะ
5. ฐานการเรียนรู้แมนดาลาเสริมสร้างสมาธิสู่ชีวิตพอเพียง
สำหรับฐานแมนดาล่าเสริมสร้างสมาธิสู่ชีวิตพอเพียงนะคะ มันก็เริ่มเกิดจากการที่ คุณครูนะคะหลาย ๆ ท่าน ก็มาบ่นๆกันว่านักเรียนของเรานั้นน่ะโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเรื่องของสมาธิเนี่ยยังน้อยมาก โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นวิถีพุทธนะคะ ก็ได้ มีการ ให้นักเรียนนั้นนั่งสมาธิครูก็เลยเห็นว่าการนั่งสมาธิเนี่ยบางทีแค่สมาธิอย่างเดียวก็อาจจะทำให้เด็กนั้นรู้สึกเบื่อได้แมนดาล่าจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะที่ครูได้นำเอามาเผยแพร่แล้วก็สอนให้กับนักเรียนเนี่ยได้รู้จักกับแมนดาล่าแมนดาล่าก็คือรูปแบบของวงกลมนะคะซึ่งรูปแบบของวงกลมนี้มีมานานมากแล้วเราก็เอามาให้นักเรียนนั้นเป็นแบบง่ายๆแล้วก็ให้นักเรียนระบายสีนอกจากนี้นะคะนักเรียนก็ยังได้รู้จักความคิดสร้างสรรค์มีการผ่อนคลายโดยที่ในการผ่อนคลายนั้นนักเรียนก็สามารถเสริมสร้างสมาธิได้โดยอย่างที่ไม่รู้ตัวค่ะและทำให้การเรียนการสอนของนักเรียนนั้นดีขึ้นมาเพราะว่านักเรียนนั้นมีสมาธิในการที่จะทำงานมากขึ้นค่ะ
6. ภูมิปัญญาวิถีไทย
ได้เห็นถึงความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย จึงได้จัดกิจกรรมเรียนรู้ฐานภูมิปัญญาวิถีไทยขึ้น เพื่อให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ได้ศึกษาความเป็นมาและร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย อีกทั้งยังมีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับบุคคลในชุมชนที่สนใจได้ศึกษาหาความรู้ และเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนได้
7. ขยะเพิ่มค่า
ในปัจจุบันปัญหาของขยะมูลฝอยเป็นปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งของสังคม โดยเฉพาะขยะที่เป็นถุงพลาสติกไม่สามารถย่อยสลายได้ ซึ่งถุงนมในโรงเรียนก่อให้เกิดมลพิษทางกลิ่น เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม และมีผลต่อสุขภาพอนามัย
สำหรับฐานขยะเพิ่มค่าของเรานะคะ มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม ให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนรู้จักการคัดแยกขยะ และช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและในชุมชน นำความรู้ที่ได้ ในการคัดแยกขยะ ไปทำให้เกิดประโยชน์ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตตามแบบวิถีเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปได้ค่ะ
8. เทคโนโลยีวิถีพอเพียง
ค่ะจากฐานเทคโนโลยีพลังงานสะอาดของเราฐานนี้นะคะ จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้หลักการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์ได้เรียนรู้การนำพลังงานสะอาดหรือพลังงานทดแทนเนี่ยมาใช้ และผู้เรียนจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปให้เท่าทันเทคโนโลยี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
9. วิถีธรรมสู่วิถีพอเพียง 10. ธนาคารโรงเรียน 11. สายชั้นอนุบาลในฐานกิจกรรมออมทรัพย์ ออมใจใส่กระปุก
โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคีของเราได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ เรื่องการออม การออมเป็นการบริหารการเงิน การใช้เงินให้เป็นนะคะ ไม่เกินตัว แล้วเด็กๆจะมีเงินออมไว้ใช้ในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
3 กิจกรรมเด่น 1. กิจกรรมนาฏศิลป์ 2. กิจกรรมดนตรี และ 3. กิจกรรมศิลปะช่างทอ5ของเหลือใช้สู่ความพอเพียง โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี มีหน่วยงานต่างๆมาขอศึกษาดูงานการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำเสนอผลงานและกิจกรรมต่างๆในเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน หลักสูตรห้องเรียนอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวนครราชสีมา หลักสูตรห้องเรียนอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา
โรงเรียนของเรานั้นได้เข้าร่วมโครงการ และก็มีการพัฒนาการสิ่งต่างๆ ได้อย่างดีนะครับ และก็มีการเรียนรู้ที่บ่มเพาะให้เด็กๆนั้นพัฒนาเรื่องของ growth mindset ที่ดีนะครับ สร้างทักษะที่เป็น soft skill ในเรื่องของการอ่านนะครับ RT หรือการวัดผ่าน reading test ต่างๆนะครับ จะเห็นว่าผลสัมฤทธิ์ของการสอบต่างๆ นั้นเมื่อมีการใช้ learning box นะครับกล่องแห่งความรู้แล้วเนี่ยครับเรามาใช้ ในการพัฒนาจะเห็นว่าทุกๆอย่างในการเปลี่ยนแปลงต่างๆ นั้นในยุคศตวรรษที่ 21 นั้นมันมีส่วนสำคัญนะครับ
และในระหว่างวันที่ 16-17 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ได้นำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียนนำร่อง ณ โรงแรมริเวอร์ไซด์ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร ผลการดำเนินการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และได้ค้นพบปัจจัยที่ทำให้ค้นพบนวัตกรรมที่ช่วยแก้ไขปัญหาผู้เรียน ทุกทีม PLC ประสบผลสำเร็จในการค้นพบนวัตกรรมที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้เรียนได้
มุ่งสร้างสรรค์ งานวิชาการล้ำหน้า พัฒนาก้าวไกลไม่เว้น
รางวัลและผลงานแห่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี
ให้เลิศล้ำดังไม้
มีดังนี้
น้ำเงินเหลืองพราวพรายสุขสมปอง โรงเรียนเทศบาลห้าน้อมนำพาปรัชญาสู่แหล่งเรียนรู้ สัญลักษณ์ของเราเชิดชู ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสร้างสรรค์ งานวิชาการล้ำหน้า พัฒนาก้าวไกลไม่เว้นวาย เพิ่มความรู้คู่คุณธรรมให้เลิศล้ำดังไม้ น้ำเงินเหลืองพราวพรายสุขสมปอง โรงเรียนเทศบาลห้า น้อมนำพาปรัชญาสู่แหล่งเรียนรู้ สัญลักษณ์ของเราเชิดชู ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง